เอ้ยน้อยน้อยแม่ลูกค้า สองสองแปด สองลูก สองแปดสองศูนย์ ลดลดให้เร็วสองน้อยนั่นลดให้ร้อยนึงแถมกล้องอีกสองใบ เดี๋ยวแต่แม่ค้านี่เราไม่ต้องแถมให้ลูกค้าอยู่เนี่ย
<laughs>
สวยลูกค้าสวย
เออสวย
จับดูจ้ะ
นุ่มในแล้วครับเนี่ย
จ้ะอันนี้แหละเนื้อไก่ฉีกอร่อยอร่อย
อ่าสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พาเอฟซี
กิโลครึ่งเก้าร้อยพอดี
มากินร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินอีกแล้วนะครับผม
นิยมนิยม
วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยบาทนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม มามาดูลีลาการปอกของเจ๊อ้อมนะผมยังคล่องแคล่วกระบี่มือหนึ่งในตลาดนัดเรือบิน เหมือนเดิมครับ ปอกคนเดียววันละ หนึ่งตันเลยนะครับเนี่ยวันนี้หนึ่งตันนะ ปกติก็สองตันนะครับผม
ลูกค้าเรียกลูกดูก่อนก็ได้จ้ะชอบลูกไหม
ลูกอะไรงามๆครับลูกนี้ก็งามกันครับ
ลูกค้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
สวยๆครับ
ก็ได้กลางห้องไม่ทุเรียนมาเนี่ยก็ได้กลางห้องไม่คนเนี่ยลูกค้าก็ได้
อ่า <laughs> ย่านย่าน
ย่านทุเรียนเปียก
ย่านทุเรียนเปียกครับ
คนเล่นพาฝนมา ตั้งตรงๆ
คิวนี้ก็รับ
ห่อไม้ไม่พอก็เอาเป็นแพ็คมาเพิ่มได้นะ
กรอบนอกนุ่มในนะครับ เหมือนเดิม
สวยอยู่เนาะลูกค้า
โอ้สวยๆครับ เหลือง
ค่ะสายฝนมาขนาดนี้ไม่อร่อยนี่โอ้โหเจ๊อ้อมจะอยู่เลย
<laughs>
ใช่ไหมพี่แวว
ใช่ใช่ครับ ลุยฝน
ลูกค้าอุตส่าห์มาหาเนาะพี่แววเนาะ
<laughs> ลูกนี้เต็มเต็มห้าภูเลยครับลูกนั้นนะ ลูกเนี่ยครับภูไง แต่ต้องเบิ้งเนื้อข้างในอีกครับ แวะมาเลยกับร้านเจ้อ้อมทุเรียนหมอนทองตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะผม อยู่ถนนเส้นเทพารักษ์ ซอยบางปลาสี่สิบสามนะปักหมุดร้านเจ้อ้อมได้เลยนะผม เดี๋ยว จี พี เอส จะจะนำทางมาถึงที่หน้าร้านเลยนะผมสังเกต ป้ายร้านสีเหลืองๆนะครับผมเข้ามาในซอยประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
รออยู่นู่นนะ ถนนนู่นนะที่เป็น รออะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เขาไม่ให้จอ
เก้าร้อยบาท
สวยๆครับ
นู่นนะริมใหญ่ถนนใหญ่นะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยถึงไหมลูกค้า ลูกค้าดูลูกไหม
เอาลูกไหนครับ
จ้ะเออตรงนี้ก็สวยไงเนาะปูใหญ่ปูใหญ่
ลูกนี้ครับ ปูใหญ่ครับใหญ่ลูกค้าบอกอยากได้ปูใหญ่ๆจุกๆครับผมจัดไปเลย มาร้านเจ๊อ้อมไม่ผิดหวังครับสำหรับ ปูใหญ่ๆครับ
สุดยอดเลยพี่บ่าวเหลืองเป็นทองเลย
นัว
เอ๊ะ นี่แหละกำลังแซ่บพิมพ์นิยมปลาพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม
ป๋าบอกไม่รู้จ้าอย่างเดียว กิโลครึ่งจ้าเอาร้อยบาทบอกไปเลยเนาะลูกค้าเนาะ
<laughs>
เงาได้ดิฝนตกเนี่ยเงาได้ดิไม่กล้าลูกค้าก็ได้
โอ้มาจากไอ มาจากไอ้บ่อวินนะเนี่ย
บอบินโอ้
รู้ดอกชลบุรีก็บอกพี่เบ้าโอ้ย
ชลบุรีมันครับ
เอฟ ซี จากบ่อวิน
เอฟซี
ก็ผิดหวังบอกจ้าลูกค้า
อยู่บางปะกงนี่แต่ว่าเพิ่งมาจากบ่อวิน
จ้า ฝนตกไหมนางน้องลูกค้า
โอ้ตกหนักกว่านี้อีก
เอา
บอกโอ้ตกหนักยังมาเหรอลูกค้า
อ๋อ ครับ มามามาต้องมาถึงหน้าร้านเท่านั้นถึงจะได้อรรถรส
ยอด
โอ
สวยจ้า
้
ชิมบ่ลูกค้า ชิมไปเลย ชิมกันหน้าร้านไปเลยไหนๆก็ตั้งใจมาแล้วไม่ต้องไปลุ้นที่รถ
ชิมกันหน้าร้านฟินๆเลยครับผม <laughs> นี่ลูกค้าบอกอร่อย
เดี๋ยวไปรออยู่รถนะ ว่าไปรออยู่รถนะ
ลูกค้าไม่สะดวกพกเงินสดก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code จ่ายแอปพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ
เท่าไหร่คะเก้าร้อย
เก้าร้อย บอกลูกค้า <coughs> ถามหาแต่ ภูจุกๆว่างั้น มาร้านเจ๊อ้อมนี่ไม่ผิดหวังนะครับผม จุกแน่นอนจุกทุกคิว
เริ่มมีน้อยแล้วมั้งพี่เดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าทุเรียนก็เริ่มมีน้อยแล้วเนาะเริ่มมีน้อยแล้วข้างโคงข้างทางอะไรทุเรียนก็ปรับขึ้นราคา
อืม ครับ ใช่
สวยเนาะ
อืม
สวยกว่าที่คิดอีกลูกค้าบอก
<laughs>
คิดว่าจะได้แบบนี้ไหม ลูกค้ารุ่นรุ่นโอ
ครับ นี้่
ยขอบคุณ เอฟ ซี จากบ่อวินนะคะ
บ่อวิน
ชวนกันมาแหละลูกค้า
มาเที่ยวมาเที่ยวมา
ลูกค้าก็ได้ ลูกค้ากับตีเมากันเนี่ยเนาะ แต่เรามาได้เลยไปกินทุเรียนเจ๊อ้อมดีกว่าอะไรประมาณนี้บอกลูกค้า
<laughs> ไป อ่าครับ
ใครผ่านมาไม่แวะเลยโอ้โหเสียใจนะลูกค้าเนาะสวยมากนู่นน่ะ
นี่
ผ้าปูจุกๆมาเลยพี่บ่าว
ครับ นี่เต็มเต็มพูดนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าจริงๆ